พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ใกล้ขึ้นมา ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยครับ ก็จะมีการเสนอชื่อคนเดียวนะครับก็คือคุณพิธาก็ไม่รู้ฝ่ายซึ่ง ไม่ได้ร่วมรัฐบาลจะเสนอชื่อใครมาหรือเปล่า ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่ง นะครับก็มาฟันธง ว่า จะเสนอชื่อคุณพีรพันธ์ นะอาจารย์ท่านนั้นก็คือ อาจารย์ธนพรศรียางกูลนะครับที่ผมพูดถึงบ่อยๆว่าใส่หม้อห้อมหม้อห้อมนะครับคุณนัทวิวก็ส่งชื่อมาให้ผมนะครับนัทวิวนั่นเป็นเป็นช่องยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ก็เป็นระดับอาจารย์เลยเป็นอาจารย์ผมอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ส่งชื่อมาชื่อว่า อาจารย์ ธนพรศรียางกูลนะครับ ท่านออกมาบอกว่า พรรครวมไทยสร้างชาติจะเสนอชื่อ คุณพีรพันธ์นะครับ แล้วก็ปรากฏว่า แป๊บเดียว คุณเอกนัฏเลขาพรรคก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่มี แล้วพลเอกประยุทธ์ก็ ปฏิเสธว่าไม่มีก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านนี้ไปเอาข้อมูลลับลวงพรางมาจากไหนครับอาจารย์ท่านนี้เก่งนะครับ เก่งพอๆกับหมอปลายพายกระซิบเลยนะ จะรู้หมดเลยเรื่องราวมันเป็นยังไงใครจะจำยังไงพรรคนี้ไปคุยกับพรรคนั้นพรรคนั้นไปคุยกับพรรคนี้จะมีเกมยังไงจะต้องยังไงพรรคเพื่อไทยยังไงคืออาจารย์เขาก็มีวงในหมดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาสนิทกับคุณพิธาหรือเปล่าเขาสนิทกับคุณหมอชลน่านไหม เขาสนิทกับลุงตู่ลุงต้อมหรือเปล่าเขาสนิทกับ คุณอนุทินหรือเพราะฟังคำพูดของอาจารย์ท่านนี้แล้วโอ้โห ท่านวิเคราะห์โคตรเก่งเลยแต่ก็บอกผิดหมดเลยนะ แต่แกพูดมาประมาณเดือนหนึ่งนะผิดทุกเรื่องเลย นะครับ ผมก็เลยขำแล้วพูดจริงจังพูดเอาเป็นเอาใจนะและสนับสนุนให้มีม็อบด้วย สนับสนุนให้วันที่สิบสามเนี่ยมีม็อบ มันเป็นประชาธิปไตย อาจารย์ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอาจารย์โคตรเง่าอาจารย์ขายของ ขายอะไรก็ตามอยู่แถวแถวม็อบ หรือต้องผ่านตรงแถวนั้นไปทำงาน ทุกวันไปสายก็ไม่ได้ โดนตัดเงินเดือน อาจารย์คงไม่พูดแบบนี้หรอกนะครับอาจารย์สบายสบายแล้วไงอาจารย์นั่งพูดออกโทรทัศน์ช่องนู้นช่องนี้อาจารย์ก็มีเงินเยอะแยะมากมายแล้วไง จะมีม็อบไม่มีม็อบก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาจารย์หรอกนะ อาจารย์ก็สนับสนุนม็อบไงมันเป็นจุดยืนของอาจารย์ โอเค ขอบคุณคุณนัทเวลที่ส่งข้อมูลมาให้เดี๋ยวผมไปศึกษาประวัติ อาจารย์ท่านนี้ก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าท่านเป็นใครมาจากไหน นะ ก็ปรากฏว่า คนที่ไม่อยากให้คุณพิธาเป็นนายกก็มีเยอะเยอะมาก สนธิลิ้มเนี่ยไม่อยากให้เป็น แล้วก็พวกสวเนี่ย พวกกิตติศักดิ์พวกวันชัยพวกเสรี พวกหมอพรทิพย์เนี่ย ไม่อยากให้คุณพิธาเป็นนายก แต่คนที่ประกาศชัดๆนะ ก็เสียดาย สองคนนี้ไม่ได้อยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ก็คือสสเต้อดีตสสเต้สสเต้บอกว่าตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทิศตะวันออกอยู่คุณพิธาไม่มีทางเป็นนายก เมื่อ ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นในทิศตะวันตก คุณพิธาถึงจะได้เป็นนายกอันนี้ก็เป็นสมบัติสมนวนนะ <laughs> เป็นการด้อยค่าเขา แต่ไม่มีอะไรอ้างอิงนะไม่มีหลักวิชาการไม่มีหลักวิชาเศรษฐกิจไม่มีอะไรอ้างอิงพูดแม่งลอยๆอย่างนั้นแหละ อีกคนหนึ่งครับศีละศีระเจนจาคะผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งไปกลางกับตำรวจ ยศในพันนะ ก็บอกว่า ถ้าคุณพิธาเป็นนายกนะเขาอยู่บ้านทรงไทย เขาก็จะโม้ว่าเขามีบ้านทรงไทยไม้สักหลังใหญ่โตใครก็ได้เอามีดไปตัดคอเขาได้เลย เฮ้ยเปลี่ยนคำพูดได้ไหมศิระ เอาตบกระโหลกได้ไหม ใครก็ได้ไปตบกระโหลกเขาได้เลยอย่างนี้ดีกว่าไหม ไปตัดคอมันมันมันตัดไม่ได้หรอกนะ มันไปตัดคอมันก็ติดคุกกันสิตบกระโหลกได้เปลี่ยนคำพูดได้ไหมถ้าคุณพิธาเป็นนายกมาตบกระโหลกผมได้เลย ผมอาจจะไปนะ ที่จริงถ้าคุณท้าทายแบบนี้ อีกคนหนึ่งครับหมอปลายพายกระซิบครับ หมอปลายท่านไม่ได้บอกเองนะท่านพญายมบอก เพราะว่าพญายมที่มา มาใส่ร่างของหมอปลายเนี่ยพญายมท่านนี้ก็ชอบการเมืองครับ และโดยเฉพาะชอบการเมือง ของไทย คือจริงๆพญายมนี่ท่านท่านจะต้องดูแลหลายประเทศนะ ประเทศที่มีพญายมมานะ ก็ไม่รู้ประเทศไหนบ้าง แต่หนึ่งไทยนะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีพญายม เพราะผมรู้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมเคยดูหนังพิภพมัจจุราชนะครับ พิภพมัจจุราชใครถึง ฆาตดับชีวี ทำดีได้ไปสวรรค์ทำชั่วตกนรกโลกันนั่นเนี่ยคือคือพญายมอ่ะ ก็มาบอกหมอปลายว่าคุณพิธา ไม่ได้เป็นนายกหรอกครับ ไม่ได้เป็น ก็คือสามคนที่เขาประสานเสียงกัน สามคนผู้มีชื่อเสียง ผู้มีความรู้ ระดับประเทศสสเต้สส สิระแล้วก็หมอปลายพายกับสิบสามคนประสานเสียงกันว่าคุณพิธาจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี คุณพิธาว่าไง คุณพิธาไว้ว่าไงครับตอนนี้คุณพิธาก็เดินสายไปโคราชไปนู่นไปนี่คือคุณพิธาจะเดินสายทุกวัน จนกว่าจะถึงวันที่สิบสามก็จะไปบอกพี่น้องประชาชนว่ารออีกนิดนะรออีกหน่อยนะ รอก่อนนะจวนแล้วนะครับจวนแล้วนะ ก็อะไรทำนองนี้ ใช่ไหมผมว่าแม่งเจ๋งอ่ะ คนที่ทำ พี อาร์ ให้กับพรรคก้าวไกลคนที่ทำ พี อาร์ ให้กับคุณพิธาสุดยอดจริงๆแต่ที่เหนือกว่าไปกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะครับ ผมอ่ะ อยู่กับม็อบมานะ ผมรู้ อย่าไปพูดกันเลยเอาพูดเรื่องของของของพรรคก้าวไกลที่เหนือไปนั้นคือว่าคนที่มาต้อนรับคุณพิธา ทุกจังหวัด ไม่ได้ตังค์สักบาทเดียวครับ ไม่ได้จ้างมาสักบาทเดียวครับ ไม่มีเอาไปคนละสองร้อย คนเอารถมา ให้ค่ารถพันหนึ่ง เอาไปคนละสองร้อย คนที่มาสิบคนให้คนละห้าสิบไม่มีครับ พรรคก้าวไกลไม่มีมาเองอ่ะโอ้โหแม่งเหลือเชื่อจริงๆผมว่าบ้านเมืองเราประชาธิปไตยเราแม่งเริ่มพัฒนาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยโดยที่ไม่ต้องใช้เงินไง ผมถึงอยากจะเป็นสสอยากจะลงสมัครพรรคก้าวไกลไงเพราะไม่ต้องใช้เงินก็มีโอกาสได้เป็นสสไง ไม่ต้องซื้อเสียงเลยก็มีโอกาสเป็นสสไง ไม่ต้องไปงานบวชงานศพงานแต่งก็มีโอกาสได้เป็นสสไง มันทำให้ประชาธิปไตยมันให้ทำการเมืองนั้นมันสวยงามนะทำให้คนแบบผมเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะไปลงสมัครได้มีสิทธิ์ที่เป็นสสได้อนาคตผมก็อยากให้มีก้าวไกลสองก้าวไกลสามก้าวไกลสี่ก้าวไกลห้า คือที่ไม่ต้องซื้อเสียงแล้วก็มีคน ชอบ นะ แล้วการที่สวบอกว่าที่ไม่เลือกพิธาเพราะหนึ่งสองเพราะสามสี่ห้า ผมจะบอกให้ว่าพิธาก็ไม่ต้องไปฟัง เพราะพิธาต้องฟังเสียงที่ประชาชนเลือกมาคุณไปหาเสียงไว้อย่างไง คุณมีนโยบายแบบไหน คุณก็ต้องทำตามนโยบายนั้นเมื่อมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลคุณก็ต้องมาเกี่ยกันพรรคเพื่อไทยและพรรคเล็กๆแต่พรรคเล็กเขาไม่มีปัญหาอะไรหรอกก็ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลมาเกี่ยนโยบายกันให้มาลงตัว แล้วก็ประกาศต่อหน้าสาธารณชนไปว่ามันทำได้เท่านี้นะ ถ้าครั้งหน้าจะให้ผมทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลือกผม สองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงนะ มันน้อยไปว่ะสักสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดเสียงผมจะได้ตัดตั้งรัฐบาล ชุดคนเดียวผมจะได้ทำตามนโยบายได้นะ ไม่ใช่ไปฟังเสียงสวสองร้อยห้าสิบคนและไอ้ไม่ใช่สองร้อยห้าสิบคนด้วยแม่มีประมาณไม่ถึงสิบคนน่ะที่อย่างงู้นอย่างนี้ยังไม่มาต่อรอง ถ้าคุณพิธาไปทำตามสวถ้าถ้าถือว่าคุณพิธาตบัดสัตย์ต่อประชาชน ทำตามอ๋อสวบอกไม่มีหนึ่งถึงสองอ่ะผมไม่ทำสวบอกไม่มีเรื่องเกณฑ์ทหารเอ้า ทำไมยกเลิกอ่ะผมไม่ทำงั้นก็ไม่ได้มันก็ห่วยแตกคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ห่วยแตกมากๆนะคุณพิธา ถึงตอนนี้ผมก็ยังเอาใจช่วยนะครับผมก็อยากให้บ้านเมืองมันเดินไปได้ตอนนี้มันก็ แย่นะครับไม่ไม่ไม่มีรัฐบาลตัวจริงรัฐบาลรักษาการเขาก็ทำอะไรมากไม่ได้และตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็ถอยทัพแล้ว ท่านก็เป็นสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษนะครับท่านก็ไม่ยื้อท่านจะไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ไม่ว่าจะเป็นพรรค ภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคอื่นๆนะแม้แต่พรรคพลังประชารัฐนะก็จะไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยอันนี้ก็เป็นความงดงามเป็นความสวยงามของประชาธิปไตยครับเป็นความสวยงามของพรรคการเมืองจริงๆนะเริ่มดีเริ่มเข้ารูปเข้ารอย แล้ว นะครับ ก็ฝากบอกสสเต้ฝากบอกสสศิระฝากบอกหมอปลายนะครับ ด้วย ว่า ถ้าคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี คุณจะลงโทษตัวเองอย่างไรคุณจะออกมาขอโทษไหม คุณจะออกมา แสดง ความรับผิดชอบอะไรไหม ในการเสนอแบบนี้ นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็เนี่ยมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมก็เท่านั้นเอง นะ ไม่มีอะไร จะไปซีเรียสเคร่งเครียดกันให้เยอะกันให้มาก นะครับมาซื้อกระถางผมหน่อยครับกระถางแกนตัดนะ กระถางนี้เป็นถ้วยกาแฟครับแล้วเอามา ทำเป็นกระถางต้นไม้ใส่แกนตัดสวยงามมาก เอาไปตั้งโต๊ะทำงานเอาไปตั้งโต๊ะรับแขกตั้งหัวนอน มันสามารถสร้าง ให้เราดูดีจริงๆนะครับ สวยจริงๆใบร้อยเก้าสิบบาทครับ สามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งด้วย ท่านที่บูชาพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยสิบหกปีทวีโชคนะครับลุงจ่าจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขต ศิลปาจารย์แห่งชาตินะครับท่านเป็นผู้สร้าง ในวัยเก้าสิบเอ็ดปีนะครับมีหน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วหน้าตัก เก้า นิ้วหน้าตัก สิบสอง นิ้วนะครับแล้วก็มีเหรียญครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับมีเหรียญสองรุ่นด้วยกันรุ่นแรกก็คือของจ่าทวีนะครับรุ่นที่สองก็คือของวัดเจดีย์ยอดทอง สวยทั้งคู่เลยนะครับมีให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาท พร้อมค่าส่ง inbox มาคุยกับผมครับใน Facebook ดรกิจพลเด่นวิสัย add ไลน์มาคุยครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันโทรมาคุยก็ได้ นะครับ ถ้าจะสนับสนุนผมนะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอ เช่นกันท่านที่เข้ามาดูใน YouTube แล้วถ้ายังไม่กดติดตาม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณครับขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดิน